สวัสดีครับผมครับเอ่อผมวัดนะครับ ร้าน เพาเวอร์ มายด์ ครับวันนี้จะมาแนะนำรถจักรยานไฟฟ้าครับผมนี่รถจักรยานไฟฟ้ากำลังเป็นที่นิยมอย่างสูงนะครับผมเพราะใช้งานง่ายสะดวกสบายการดูแลก็ง่ายครับ ไร้เสียงไร้มลพิษ และที่สำคัญประหยัดกว่าน้ำมันหลายเท่าครับแต่ก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันครับกับน้ำมัน ครับผมเหมาะสำหรับการใช้งานแบบไม่หนักมากไม่ใช้ความเร็วมากนะครับ ไปไร่ไปนาไปสวนขี่ไปตลาด ขี่เล่นตามหมู่บ้านประมาณนี้ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขอ อธิบายคร่าวๆนี้นะครับรถอย่างคันนี้ครับผม รูปทรงสวยงาม โครงสร้างแข็งแรง ฟังก์ชันครบครับฟังก์ชันนี่ พอกับมอเตอร์ไซค์เลยครับผม และราคาประหยัด ครับ อย่างภายนอกผมก็แนะนำภายนอกนะครับมีตะกร้าใส่ของข้างหน้าครับ ใหญ่แข็งแรงลึกพร้อมฝาปิด มีโช้คหน้าโช้คหลัง รับแรงกระแทกได้ดีครับผมทำให้การขับขี่ลื่นนุ่มนวลและการตีโค้งอะไรได้ดีครับ อย่างคันนี้มีที่ปั่น มีมีที่ปั่นให้ด้วยครับคันนี้รุ่นนี้นะครับมีที่ปั่นให้ด้วย มีไฟเลี้ยวทั้งสองข้างซ้ายขวาไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวมีทั้งหน้าทั้งหลัง มีกระจกมองหลัง ใหญ่ครับ ทำให้การขับขี่เราปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องหันหลังไปมอง มีกระจกมองหลัง มีไฟ มีไฟหน้าจอนะครับผม อ่าอันนี้บอกปริมาณแบตเตอรี่ครับผมอันนี้บอกการเดินทางว่ากี่กิโลแล้ว อันนี้บอกความเร็วตอนที่เราขับขี่อยู่นะครับ ครับมีเบาะนั่ง คนเบาะนั่งคนขับที่แข็งแรงนะครับอันนี้แข็งแรงนะครับรับน้ำหนักได้สูงครับ แล้วก็มีเบาะซ้อนท้าย สำหรับเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้ครับมีที่พิงหลัง ทำให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นมีที่วางเท้าที่พักเท้าอันใหญ่แข็งแรงครับ ครับเบรกเบรกจะเป็นดัมเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ ดัมเบรกก็มีข้อดีที่ว่าตั้งง่ายครับการตึงมืออะไรเราตั้งสามารถตั้งเองได้เลยครับตั้งได้ง่ายครับตึงมือหย่อนมือยังไงครับ ดัมเบรกอยู่ครับผม ครับ รถจักรยานไฟฟ้าใช้งานง่ายนะครับแค่เราเปิดสวิตช์ ตึ้ม รถก็พร้อมทำงานนะครับบิด ปิดก็ไปเลยนะครับ ไม่ต้องสตาร์ทไม่ต้องอะไรนะครับผม บิดคันเร่งก็ไปได้เลยครับ คันเร่งจะมีสาม speed นะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนี่ครับผม อย่างอันที่หนึ่งครับเบอร์หนึ่งก็ทำความเร็วได้หนึ่งถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ ถ้าเบอร์สองก็ทำความเร็วได้สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าเบอร์สามก็ทำความเร็วสูงสุดนะครับ ได้ถึงสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ มีทั้งเบรกซ้ายเบรกขวานะครับผม ขวามือจะเป็นเบรกหน้า ซ้ายมือจะเป็นเบรกหลังครับ ทุกครั้งที่เราเบรกจะมีเซ็นเซอร์ไปที่มอเตอร์นะครับ ให้มอเตอร์หยุดการทำงานทันทีครับทำให้เราเบรกได้หยุดดียิ่งขึ้น แล้วก็ประหยัดพลังงานนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าเราเผลอเอามือไปกำเบรกไปนิดนึง แล้วเราบิดคันเร่ง รถก็จะไม่ไปนะครับ รถก็จะอยู่กับที่มอเตอร์ไม่ทำงานนะครับ ครับงั้นเราต้องปล่อยเบรกให้สุดนะครับ แล้วถึงจะบิดมอเตอร์รถถึงจะไปได้นะครับ ครับผม ไฟเมื่อเราเปิดสวิตช์ไฟครับจะมีไฟหรี่ให้นะครับขับขี่ตอนวันก็ปลอดภัยครับ อันนี้ไฟหรี่ อันนี้เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ ประหยัดไฟกินไฟนิดเดียวครับ ครับแล้วก็มีไฟตานะครับขับขี่ยามค่ำคืน ผมจะลองเปิดไฟตาให้นะครับ ครับผม อันนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ให้ความสว่างสูง ขับขี่ยามค่ำคืนปลอดภัยครับต่อไปเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ผมจะลองเปิดไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวขวานะครับ ไฟเลี้ยวขวามาพร้อมเสียงนะครับ ทั้งหน้าและหลังครับ มาพร้อมเสียง แล้วก็ที่หน้าจอจะบอกสถานะด้วยนะครับ ที่หน้าจอ อันนี้ไฟเลี้ยวขวานะครับ ครับผมนี่ลองเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายครับผม จะมาพร้อมเสียงนะครับ กันเราลืม มีทั้งหน้าและหลังครับทำให้เราขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ ขับขี่ในเมืองในอะไรปลอดภัยครับ ครับเดี๋ยวเขาก็ปิดกันครับ ครับ แล้วก็แต่ขอทางแรงเสียงดังครับ ครับผม แล้วก็กุญแจนะครับผมขอปิดกุญแจก่อนครับ กุญแจจะมีให้ทั้งหมดสองชุดนะครับ ชุดละสามดอก สามดอกนี่ก็จะเป็นกุญแจที่สองนะครับ เป็นรีโมทชั้นหนึ่งรีโมทนี่รุ่นนี้มีรีโมทกันขโมยด้วยนะครับ รีโมทจะมีทั้งหมดสี่ปุ่มนะครับผม ปุ่มที่เป็นรูปสายฟ้านี่คือการเปิดรถนะครับ ปรากฏสองครั้งติดติดกันนะครับ รถก็จะพร้อมพร้อมการทำงานนะครับ สามารถตอนนี้รถพร้อมทำงานนะครับ บิดไปได้เลยนะครับ ถ้าบิดรถก็จะวิ่งไปเลยนะครับปิดไฟครับผม แต่ถ้าเราเปิดด้วยรีโมทเราก็ต้องปิดด้วยรีโมทนะครับ เราไม่สามารถที่จะปิดด้วยกุญแจได้ อันนี้ครับผมลองให้ดูนะครับ ไม่ได้นะครับ ถ้าเปิดด้วยรีโมทต้องปิดด้วยรีโมทโดยการกดปุ่ม unlock นะครับ ครับผม อันนี้เป็นปุ่มล็อกนะครับ คือการขโมยนะครับ มีสัญญาณการขโมยนะครับ อันนี้ถ้าเรากดนี่คือล็อกรถแล้วนะครับ ผมจะเป็นสัญญาณการขโมยนะครับ ถ้ามีใครมาถูกรถเรา รถเราจะร้องทันทีนะครับ แล้วก็ล้อจะล็อก ล้อจะล็อกนะครับ ล้อจะไม่หมุนแล้วครับ จะเสียงดัง เราต้องเราต้องมากด unlock เท่านั้นนะครับผม เราต้องมากด unlock อันนี้คือปุ่มเรียกรถนะครับ ปุ่มหารถ กรณีที่รถจอดหลายคันว่าเราหารถไม่เจอรถเหมือนเราหลายคันแล้วกดปุ่มนี้นะครับผม รถเราก็มีเสียงร้องขึ้นมานะครับทำให้เรารู้ว่ารถเราจอดตรงไหน ครับผม อ่า แล้วก็ อันนี้จะเป็นกุญแจล็อกล้อนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการ ไม่ต้องการเสียงสัญญาณดังนะครับ เพราะจอดในตลาดบางครั้ง คนอาจจะ รำคาญได้นะครับ เราก็แค่ล็อกล้อเฉยๆก็ได้ครับ โดยการเปิด เปิดอันนี้ครับ และอันนี้กดปุ่มนี้ครับจะมีสวิตช์ไฟขึ้นมาไฟขึ้นมาครับ กดเสียบไปครับ บิดแค่นี้ก็ล็อกแล้วครับผมล้อหมุนไม่ได้เลยครับ ล้อสนิทเลยนะครับล้อหมุนไม่ได้แล้ว ถ้าเราจะปลดล็อกเราก็มาเสียบ มีไฟให้ด้วยนะครับ แล้วก็หมุนกลับ ครับ อันนี้ล้อหมุนได้ปกติเลยครับ ครับ แล้วก็กุญแจอีกดอกหนึ่งนะครับ คือแบตเตอรี่อยู่ในนี้ครับ ในกรณีที่เราจอด ในในกรณีที่เราอยู่หอพักหรืออยู่คอนโดนะครับ ข้างล่างไม่มีที่ชาร์จไฟให้เราครับ เราก็ต้องมา มายกแบตสามารถยกแบตเตอรี่ไปชาร์จที่ห้องได้นะครับ นี่ครับ นี่คือแบตของแบตเตอรี่นะครับ มาถึงเราก็ถอด โดยการถอดปลั๊กไฟเดินไม่ออกนะครับ ไฟนี้เป็นไฟแบตเตอรี่เอ่อแบตเตอรี่เป็นไฟ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ดี ซี นะครับ อ่าไม่ทำอันตรายต่อเราครับ จับได้นะครับ ผมจับให้ดูนะครับผม มือยังแห้งนะครับ จับได้ทั้งทั้งสองอันนะครับ เราก็สามารถที่จะยกไปชาร์จที่ห้องได้ครับ แต่น้ำหนักก็พอประมาณนะครับ ประมาณ ยี่สิบ โลได้ ครับ ไม่ช็อตนะครับ นี่ผมจับให้ดูนะครับ แต่ก็ไม่สมควรที่จะไปจับนะครับ ถ้ามือเปียกยิ่งไม่สมควรใหญ่นะครับ เราก็ปิดโดยการเสียบเข้าไปข้างหน้านะครับ แล้วก็กดลงครับผม ก็หมุนกลับ ครับ ง่ายอยู่ครับ ตรงนี้คือที่ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มีฝาปิดกันน้ำกันฝุ่นกันแมลงนะครับ การชาร์จก็ แนะนำให้เราเสียบที่ เราเสียบที่ปลั๊กไฟบ้านก่อนนะครับอะแดปเตอร์เสียบที่ปลั๊กไฟบ้านก่อน ครับ เสียบที่ปลั๊กไฟบ้าน เผื่ออะแดปเตอร์มีปัญหาจะได้ไม่เกี่ยวกับตัวรถเรานะครับ ให้เราค่อยมาเสียบที่ตัวรถนะครับ ใช้ก็ประมาณ สี่ถึงแปด ชั่วโมงแล้วแต่รุ่นนะครับผม อ่าอย่างคันนี้ชาร์จประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ เมื่อไฟเต็มแล้ว เราก็มาถอดที่ตัวรถออกก่อนนะครับผม ครับ ครับผมแล้วก็แนะนำหลักการทำงานคร่าวๆของรถจักรยานไฟฟ้านะครับผม ก็จะมีแบตเตอรี่ทำหน้าที่จ่ายพลังงานนะครับ ไปให้กล่องไฟ กล่องไฟจะอยู่ใต้เบาะนี้นะครับ กล่องไฟก็มีหน้าที่ จ่ายไฟไปให้มอเตอร์กับส่วนอื่นๆของรถนะครับ ตามตามที่ใช้งาน มอเตอร์คันนี้จะ กำลัง สามร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับผม เป็นมอเตอร์แบบ hub นะครับ hub มอเตอร์ ขับเคลื่อนจากเพลาล้อโดยตรงทำให้เสียงเงียบ ลื่น smooth ประหยัดพลังงานด้วยครับ แล้วก็แข็งแรงทนทานครับมอเตอร์แบบนี้ ครับผมยาง ยางนี้เป็นยางเอ่อไม่มียางในนะครับเหมือนยางรถยนต์ สามารถเติมลมและใช้งานได้เลยครับยางสิบสี่นิ้วนะครับผม ขนาดยางสิบสี่นิ้ว เป็นแบบไม่มียางในนะครับแข็งแรงทนทานครับเกาะถนนได้ดีครับผม จุกเติมลมโค้งเก้าสิบองศาง่ายต่อการเติมลมนะครับ ถ้าการขับขี่ก็ควรเช็คลมยางด้วยครับถ้ายางอ่อนเกินก็จะทำให้เปลืองแบตเตอรี่นะครับ รถคันนี้นะครับสามารถขี่ลุยน้ำได้ถึงสิบห้าเซนนะครับผม กรณีที่ฝนตกพรำๆนะครับ แต่ว่าไม่สมควรให้สูงกว่านั้นนะครับเพราะว่าน้ำจะเข้าช่องนี้นะครับ จะมีสายไฟเข้าที่มอเตอร์ในล้อครับผม ล้อนี่สามารถโดนน้ำโดนฝนได้ นิดหน่อยนะครับ แต่แต่ช่วงนี้ ไม่ควรจะโดนฝนเยอะนะครับโดนฝนพรำๆได้นะครับ รถรุ่นนี้โครงสร้างแข็งแรงนะครับรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลนะครับผม ครับถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อทางร้านเราได้นะครับ อ่าขอบคุณครับที่สละเวลาชมคลิปเราจนจบขอบคุณครับ